สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอค็อกเทลนะคะ ชื่อว่า French Martini ค่ะ ทำไมถึงชื่อว่า French Martini นั่นเพราะว่ามีส่วนผสมของเหล้าที่ทำจาก แบล็คเบอร์รี่ฝรั่งเศสแล้วก็ราสเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็จากการที่เสิร์ฟเครื่องดื่มชนิดนี้ในแก้วที่เป็นรูปตัว V นะคะ ซึ่งเป็นแก้วที่ปกติแล้วเสิร์ฟเครื่องดื่มสำหรับมาร์ตินี่ แต่ว่ามาร์ตินี่ชนิดนี้เนี่ยไม่ได้มีส่วนผสมของเหล้าที่ชื่อว่าเวอร์มูธนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่มาร์ตินี่ที่แท้จริงค่ะ ส่วนผสมของ French Martini ของเราวันนี้ประกอบไปด้วยวอดก้า crème de cassis หรือภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเป็นเหล้าที่ทำจาก Black Currant นะคะ แล้วก็จะมีส่วนประกอบของน้ำสับปะรดค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมี shaker คือที่เขย่าค็อกเทลนะคะ แล้วก็มีแก้วสำหรับตวงค่ะ มาชมวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปใน shaker ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะตวงวอดก้าลงไปนะคะ ปริมาณที่ใส่ก็จะเป็น 30 มิลลิลิตรต่อ 1 คนนะคะ ถ้าเกิดมี 3 คนก็คูณ 3 มี 4 คนก็คูณ 4 แล้วเราก็จะตามด้วยนะ crème de cassis หรือว่าเหล้าจาก Black Currant นะคะ ซึ่งจะเป็นเหล้าที่มีรสชาติหวาน สุดท้ายเราก็จะใส่น้ำสับปะรดลงไปค่ะ หากใครชอบรสชาติหวานนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำสับปะรดลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝา shaker เขย่าเขย่าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็ให้น้ำแข็งเนี่ยกระจายไปทั่วเพื่อความเย็นของเครื่องดื่มค่ะ จากนั้นเราก็จะรินใส่แก้ว ซึ่งเป็นแก้วทรงตัว V ค่ะ เราจะคุ้นเคยแก้วทรงนี้จากเครื่องดื่มมาร์ตินี่นะคะ แต่อย่างที่อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า เครื่องดื่มชนิดนี้ไม่ใช่มาร์ตินี่ที่แท้จริงนะคะ แต่เพราะว่าลักษณะของแก้วที่นำมาใช้เนี่ย ก็เลยได้ชื่อว่ามาร์ตินี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีแก้วแบบนี้ก็ใช้แบบอื่นก็ได้ค่ะ
Cheers.
ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ